มากันอีกแล้วครับวันนี้บ้านคุณย่าทวด บ้านน้ำเลานะครับอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับ ห้องครัวที่บ้านเนาะบ้านย่าทวดนะครับ สาวน้อยท่านหนึ่งนะครับ ที่อยู่บนที่นั่งข้างบนนี้ สาวน้อยนะครับ สาวน้อย
สาวเลยนะ
อายุเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้ปีนี้สาวน้อย เท่าไหร่แล้วนะ
แม่เก้าสิบถึงเดียวนี้
เก้าสิบเท่าไหร่แล้วยายา เก้าสิบตะหือแล้วก็มาเดียวนะ
โอ้โหดิ
เก้าสิบแปดเอง
ยัง ยังตึงอยู่เลย
<laughs> ยังเต่งตึงนะครับ ทุกส่วนยกเว้น ร่างกายที่ที่ที่ไม่เต่งตึง ทุกส่วนหูเหอหรือตึงหมดเลย
อะไรก็ตึง
นี่ อันนี้คือสูตรขนมจีนเมืองแพร่ หรือว่าขนมเส้นน้ำใสเมืองแป้ เปิ้ลจะลอยอันนี้นะครับ เปิ้ลจะลอยมะแขวงส้มแน่ ภาษาบ้านๆคือมะเขือเทศ มะเขือเทศพื้นเมืองเออมันจะลูกเล็กๆนะครับ ภาษาเมืองแป้เรียกมะแขวงส้ม
อ๋อ
นี่นะครับกระดูก
โอ้นี่ก็
คือเราทำกินเองเนี่ยเราจะเน้นกระดูกนะครับ <laughs>
แล้วหมูสับ
และหมูสับนะครับ กระดูกและหมูสับนะครับ
เนี่ยเยอะเยอะนี่เนี่ยเนี่ย
อันนี้แม่ครัว อันนี้คุณแม่ผมนะครับ คุณคุณหม่อมนงรักนะครับ วันนี้เป็นเชฟ ผู้ปรุง นะครับ ฝีมือยี่สิบนะครับนะฮะที่เหลือเป็นผงชูรสนะครับ กับรสดี
พอดีพอได้ใส่
โอ้อูเลนเนอะบริใส่เด้อ ฝีมือล้วนๆนะครับ
พริกเบา
สำหรับเครื่องเคียงนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างขนมเส้นเมืองแป้นะครับขนมเส้นเมืองแพร่ มีหนึ่ง นี่ ผักชีหอมป้อมใบหอมต่างๆก็ว่ากันไปเพื่อความสวยงามและความหอมสองพริกกะเหรี่ยงปนนี่ สาม หนวดมังกรนี่ถั่วงอก ถั่วงอกบ้านเฮานะครับเมืองแป้จะเป็นถั่วงอกแบบถั่วงอกเมียงนะครับ มันจะบ่งามนะมันจะบ่ยาวบ่ขาวโจ๊โฟบ่ใจนะนี่มันจะกระงิกกระงอกกระงิงกระง่องหน่อยนึง นะครับ
นี่แค่หมด
แล้วก็จะมีหอมเจียวนี่ทั่วไปทุกภาคมีเวลากินขนมจีน
ทำยังมันจะ
ที่สำคัญนี่ ข้าวแมวแคบหมูนะครับ ต้องกินกับขนมเส้นเมืองแปร และแหมอย่างหนึ่งนี่ครับ
ต้องกันเรียก
ไรวิสบลัดนี่ ข้าวกันจีน นะครับ
ก็เหลือก็อะไรวะ
เป็นข้าวกันเลียดนะไม่ใช่ข้าวกันจีนเขาจะได้ใส่จีนเขาใส่กันเลียด เป็นข้าวที่หุงกับเลือดนะครับ เลือดหมูนะครับ
เอาสูงกัน
นี่เดี๋ยวจะมีวิธีการรับประทานอีกแบบหนึ่ง ของเมืองแพร่นะครับ อันนี้คือข้าวกันจีน
ไก่ดูไก่ย่าง
ไก่ย่างด้วยเต๊เตี่ยนี่ไก่องมันอ้อย สายบ้านอ้อยบ้านเวียงชงหูจักกันดีนะครับกาดแถวกาดบ้านอ้อยเนอ
ก็ได้นะคะผักเยอะอยู่
วันนี้นะครับ ทั้งคุณภรรยานะครับ คุณลูกคุณอานะครับ คุณแม่นะครับ คุณพ่อมาพร้อมกันที่ บ้าน ย่าทวดนะวันนี้ขนมจีนนี่นี่ขนมเส้นมึงแปะนี่ใส่มาแขว้งส้มนะครับ ตักใส่นี่นี่นี่
ข้อรันพอพอรันนี่
นี่
ผล
เต้าอี้ยังบ่ปอเจีย
คอนคอน
นี่นะครับ ขนมเส้นเมืองแป้เขากินกันจะนี่นี่ ขนมเส้นใส่น้ำใส่ข้าวกันจิ้นนะครับใส่แคบหมู ผักกับเยอะๆนะครับ
มีกำลัง
นี่กะหล่ำผมมีเห็นวันนี้เสียดาย
ก็หินดีป่ะนะ
โอ้มีงานในตู้เย็นในกำลัง
ผักกระถินก็มีกะหล่ำมี
ก็หินมีดีก็
ต้องกินกับผักกับนะครับ
กันนะ ถ้ากระถินดี
เอานะครับวันนี้มาอีกรอบนึงครับขนมจีนนะครับไก่ย่างเราก็มีนะครับ ไอ้ยาเต็มที่เลยคุณพ่อ นี่นะครับ
แต่มันคือบ่คู่บ่ผิด
อือหือ อือหือ บนมาเคี่ยวบดีอ่ะ เต็มที่เลย
สิ่งที่เนี่ย
อร่อย
พากันเลยอ่ะ เราเราเพียง
อีสิเปิ้งหน่อยก้า อันนั้นพาเจ็ดโต
เข้มอ่ะ
จางแก้มน่ะ จักปิ้งมันน่ะ
เออเพื่อนตรงนี้มันเชื่อผม
อ้าว
ปิ้งเย็นจอย
ชู
เพราะนี่ซ่ามันเขาอันนี้จะได้พวกนี้อันนี้